สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาผ่าหัวบอนสีชายชลกันค่ะ บอนกอนี้ใหญ่นะคะ มีหลายต้น เราจำเป็นจะต้องแช่น้ำทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพื่อทำให้ดินน่ะมันเกิดการนิ่มแล้วก็สามารถที่จะแบ่งแยกหน่อได้ง่ายค่ะ นี่นะคะ หัวใหญ่เลยค่ะ หัวใหญ่มากเลยค่ะ เราจะเอาหัวนี้ผ่านะคะ รอบๆหัวเขาก็จะมีเขี้ยวพร้อมที่จะแตกหน่ออีกนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ จอมเขาจะมีเขี้ยวล้อมรอบเลยค่ะ คิดว่าถ้าไปปลูกอีกไม่นานก็คงจะออกหน่อนะคะ ส่วนหลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ย เขาจะสะสมอาหารที่หัวนะคะ หลังจากปลูก แปด เดือนนะคะ ก็สามารถที่จะผ่าหัวได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราตัดไปแล้วเราจะเอาปูนแดงทาไว้นะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ แล้วก็วางไว้ให้แห้งสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยปลูกค่ะ ทำการผ่าหัวเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ครั้งนี้เราจะหั่นไม่เล็กมากนะคะ เพื่อจะได้เปอร์เซ็นต์ที่งอกสูงค่ะ ถ้าชิ้นเล็กมันก็จะยิ่งงอกยากนะคะ เราจะตัดปลายชิ้นบอนออกนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะชะลอการเน่าของบอนค่ะ เพราะไส้บอนเป็นส่วนที่จะต้องเน่าก่อนนะคะ เราจะเอาบอนที่หั่นนะคะ มาล้างยางให้สะอาดค่ะ จากนั้นนำมาแช่น้ำปูนใสประมาณ สิบ นาที เมื่อแช่ในน้ำปูนใสครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะนำมาผึ่งลมในแผ่นกระดาษให้แห้งสนิทนะคะ และช่วงที่เรารอเราจะไปปลูกบอนสีที่เราผ่าหัวไปแล้วนะคะ ทำการผสมดินนะคะ จะใช้ดินก้ามปูค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราจะใช้ทรายหยาบล้างน้ำให้สะอาดพอหมาดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปภาชนะแก้วพลาสติกใสค่ะ ขุยมะพร้าวกับทรายปนกันอีกแก้วหนึ่งนะคะ พอหมาดนะคะ อย่าให้แฉะนะ ไม่งั้นหัวบอนจะเน่านะคะ อีกแก้วหนึ่งก็จะเป็นดินค่ะ เป็นดินที่จะแฉะหน่อยนะคะ เป็นดินดำค่ะ แก้วนี้จะเป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำไว้เกินสองวันนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวัน ปิดให้หมาดเลยนะคะ เราจะใช้วัสดุที่แตกต่างกันในการเพาะนะคะ เพื่อเราจะทราบว่าอะไรที่ทำให้ชิ้นบอนงอกเร็วที่สุด เราจะนำชิ้นบอนที่ผึ่งจนแห้งนะคะ ลงมาวางในแก้ว แก้วละสี่ชิ้นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โดยเรียงแบบเปลือกคว่ำเปลือกหงายแล้วก็ตะแคงนะคะ สลับกันไปเพื่อจะได้ดูว่าแบบไหนจะงอกเร็วกว่ากันค่ะ เอาสกอตเทปปิดฝาแก้วแล้วปิดให้สนิทนะคะ อย่าให้อากาศเข้าได้ค่ะ และส่วนที่เหลือเราจะเรียงใส่ทรายหยาบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะดูจาก YouTube แล้วส่วนใหญ่คนจะบอกว่าทรายหยาบจะเพาะขึ้นมากที่สุดนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อทราบผลการทดลองในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ